งอยู่บ่ครับโอ้ยบ่ฮู้เป็นหยังแหมมันเป็นตุ่มเป็นพื้นขึ้นมาสี่ตุ่มห้าตุ่มนี่ เวลาจับแล้วมันเดียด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 แหม
มาเบิ่งกันนะ
โอ้ยเบิ่งนะ
เอาละของแก้
เอามาฮอดก็แก่เสียใส่หมอโลดบัดนี้
อืมเบิ่งรถแล้วอะ มันเป็นยังไงน่ะเบิ่ง เขาเอิ้นหยัง
เสียบๆออกฮ้อนบ่
โอ้ยแสบๆร้อนๆคัน
ปวด ปวดหัวอยู่บ่
มันคัน
ๆโอ้ยเมื่อวานนี่ปวดปวดหัวตึบเอ๊ะมันเป็นอีหยังวะมันขาดกาแฟบ่มัน
พิษฮ้อน
บ่
ภูมิต้านทานต่ำมันก็สิเป็น
เขาเอิ้นหยังอ่ะเขาเอิ้นหยัง
อันเป็นน้อยๆนี่เอิ้นว่าล่องแก้ว
ล่องแก้ว
คือคือห้อยหมาเหยียบมาแท้อยู่นี่
ว่ามันคือห้อยม้า
อืม
มันเป็นคือห้อยม้าเหยียบบ่
เป็นคือตีนหมานี่เขาสิเอิ้นว่าขยุ้มตีนหมา
ขยุ่มตีนหมาตีนเสือบ่มีบ่
ตีนเสือบ่มี
ไม่เอาแต่ตีนหมาเนี่ยเนาะ
โอ้ บ่ตายง่ายดอกกันเสียลมณ์ดีบัดนี้
เออ
ไอ้นั่นมันมันมันเป็นหลายบ่เบิ่งเบิ่งข้างหลัง
โอ้มันกำลังสิขึ้นตินี่ แม่นบ่
เออคือเป็นแดงๆไปหมดไอ้กัน
มัน มันแดงมันฮ้อนเมื่อวานนี่มันฮ้อน
โอ้ยแม่นแล้วนี่
โอ้กำลังสิขึ้นหลายเด้อนี่
อืม
บ่ มันสิไปตามทั่วโตดอกแม่นบ่
เออ
แต่ว่ามันก็บ่คันปานใดดอก แต่ว่ามัน
บ่บ่คันมันบ่ทันได้
เริ่มสิขึ้น
มันมันบ่ทันได้เตรียม
นี่มันมันเป็นอยู่นี่หน่อยนึง
อืม
มันเดียดเดียดเดียดเมื่อวานเนี่ย ก็เลยเอาอันนี้ท่าเมื่อวาน เอาพญาหวานท่าหน่อยนึงเอ้ยมันยกลงไหม
แบบนี้ก็
เป็นไงครับ
กินยา
อ่ากินยาป่ะครับผม อืมพี่น้องครับ หนีโควิดมาครับ มาจากสวน เพราะว่าอยู่สวนไว้พลังอะมันมีอันบักไฟครับกำลังออกมานี่ บักไฟวันนั้นผมฮ้อนหลาย บักไฟกับบักบักม่วงนะ บักม่วงน้อยนะโอ้ยฮ้อนฮ้อนผมก็ไปนั่งสัตว์แล้วเว้ยพอมือหลังมาเอ้ามันคือ อีหยังว่ามันสีเดียดเดียด แบบว่ามันเป็นพื้นตุ่มขึ้นมาสี่หาตุ่ม ส่องกระจกเบิ่งนะ แย่งแวนเบิ่งแล้วเฮ้ามันคือเป็นจังซี่วะ แล้วก็เมื่อวานนี่ปวดหัวครับปวดหัว เอ๊ะหาสาเหตุ หาสาเหตุบ่ได้ว่าเป็นหยัง ผมย่านว่า เอ๊ะมันสิ
ปวดหัว
มันขาดกาแฟบ่
ปวดหัวก็คือ
<laughs> บ่ได้กินกาแฟบ่นะ
การเฮาเว้าเป็นเชิงวิชาการปวดหัวนี่คือธาตุไฟ
ขาดไฟนั่นบ่
ธาตุไฟกำเริบจะอยู่ที่หัวนะ
มันฮ้อนบ่
มันร้อนเกิน
ผมว่าผมตากแดดมาอยู่สองมื้อ
เออ
ผมขึ้น
แต่ที่นี่วิธีแก้ไขนี่
แกจะได้ครับผม
เอาบักพร้าวอันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวไฟ
มะพร้าว มักฟ้าวไผ่
นาฬิเกบ่นี่
นาลิเก
มันเป็นคืออ่าอ๋อหน่วยหน่วยหน่วยเหลืองครับมันบ่เหลืองเนี่ยมันคือไฟนี่ไหม
หน่วย เหลือง เออมันคือไฟใหม่นี่แหละ
นี่มันคือไฟใหม่นี่
แต่ว่านี่เขาเรียกว่ามะพร้าวนาลิเก
นัดเก
แต่ว่ากันมะพร้าวไฟมันสีดำจังสีเบิดหน่วยเลยนี่
แบบนี้ครับ
ปื้อเลยดำแดงเบิดหน่วย
อ๋อ
อันนี้คือมะพร้าวนาลิเกเป็นยาดี
อืมครับ
เอากะได้มาหน่วยหนึ่งเนาะ
หน่วยหนึ่ง
เอากลับมาทำพิธีการบ่ได้
อันเสกบ่
บ่ทันได้เสก
อันเสกน้ำบ่นี่เสกเสก
เสกโลโซ
เสกที่หลัง
เสกโลโซ่บ่เอา โอ้ครับผม
เอาได้มาเอากะสับเอาน้ำมันเด้
สับเอาแต่น้ำมันบ่บ่เนื้อมันล่ะ
เนื้อ เนื้อบ่เอา
เอาเนื้อเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้มื้ออื่น
เอามันมีโบอยู่บัดนี้
มันมีอยู่บ่ล่ะ
มันคือบ่เห็นโบมันบัด
มันมีหน่วย <laughs> มันมีน้ำอยู่บ่
บ่แม่นมันบ่มีน้ำบ่
ขาดแต่โดนๆว่ามีมีโปมันอยู่
โป้หาอยู่ไสอะโป้บ่แม่นน้อยเกินไปบ่
อาการงูสวัสด
เอ๊ะ อะมัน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 อาการเป็นไงครับไอ้เขาเอิ้นนี่นี่
ตระกูล
มัน
เอ่อ
เดียวกับงูสวัสด์
น้องตระกูล
มัน
นั่นบ่
เดียวกัน
เป็นตระกูลเดียวกันแล้วแต่สิเอิ้นไป
อืม
แต่มันออกใหม่เขาก็เอิ้นไฟรามทุ่ง
คืออันนี้ไงบ่
แม่น
อันนี้อันนี้ผมมันมันขายอีหยัง
นี่เขาได้น้ำมันมาบักพร้าวก็บ่ต้องเอาแก่จัดเอาประมาณนี้พอดี
อ๋อครับครับเอามาแล้วผสมจั่งใดล่ะครับบัดนี้แล้วแต่คุณหมอเด้อ
อืม
ผมสิเป็นผู้มารักษา
นี่เห็นบ่วิถีชีวิตบ้านๆเขาก็สิใช้แบบนี้แหละบ่ต้อง
อืม
จินตนาการหลาย
อันนี้ครับพี่น้องครับผมมาหาหมอพื้นบ้านครับพื้นบ้านอีหลีครับ
โอ้ ทำไมพูดไทยชัดจัง
พื้นบ้านครับหมอพื้นบ้าน
คนป่วยหยังอารมณ์ดี
ก็มามาหาหมอพื้นบ้าน
เอ๊ะ บ่แม่นเป๊กมาอยู่บ่
อันบอครับบ่ได้เป็น
บ่ ได้กิน
อันนี้ก็
เอ่ออันนี้ก็ให้หมอให้คุณหมอครับ
เนื้อมัน อันนี้หมอกิน
อันนั้นหมอกินได้เด้อนี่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 
อันนี้ผมกินบ่
อันนี้ผมกิน
อันนี้ อันนี้หมอกิน
เอออันนี้หมอกิน <laughs> นี่นี่หน่วยนี้นะ
คุณหมอคะปิดแมสด้วยนะคะผมย่ำอยู่
อืม อืม อ่ายุคนี้ยุคโควิดครับพี่น้อง
อืม
อุบลเฮากับโควิดบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เท่าใดมื้อวานนี่หกเจ็ดคนบ่
อืม
มื้อนี้ก็อาจสิน้อยสิหลายก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าเฮาบ่เป็นแล้วดีละครับ
ตามข่าวสารไป
เฮาก็ช่วยกันครับผม
อืม
อันนี้คือหยังครับผม
อันนี้ ยาห้าราก
หาหาก
อืม
หาราก
ไปหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนกิน
สองช้อน
อันนี้กินได้กี่เทียครับ
กินทีเดียว
เสียเดียวค่ะ
โอ้เทียเดียว
สองช้อนหรือสามช้อนแล้วแต่อาการหนักเบา
ครับผมกินกี่ครั้งครับ
กินเทียเดียววันละครั้ง
ไม่ใช่ ตอนไหนครับหลังอาหารก่อนอาหารหรือตามใจมัก
ตอนไหนก็ได้ ตามใจมัก
โอ้ครับผม
แต่ว่ากินวันละลูกน้ำมะพร้าวนี่ลูกหนึ่ง
ให้ลูกเดียว
กับยาห้ารากนี่ก็ประมาณสองช้อน
สองช้อนชา
สองช้อนชา
ครับผม
คนให้เข้ากันแล้วก็กึบเข้าไปเลย
อ่ะ อืมครับผม
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าสามวันหลังจากนี้
อ่ะ มันสีเซาหรือมันสียบ
มันจะเซาหรือมันจะเป็นหนักกว่าเดิม
ครับ
เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงกินได้เลยครับ
ก็ อ่าเป่าเป่าหมดหรือยังครับผม
ไม่ต้องเป่า
โอ้ครับผมสา
เป่าเอาเอง
เป่าอีก
ขอให้หายขอให้หายขอให้หาย พุทธยาดีธรรมยาดีสังฆยาดี ยัง เว้ย
คนไทยนี่มีของขลังเลยเนี่ยเป่าเอาเองเลย
อือหือ
แซ่บบ่
อืม
รสหวานทานง่าย
อืม นี่เปรี้ยวอยู่ครับ
เปรี้ยวบักพร้าวเปรี้ยวมีด <chuckles>
เปรี้ยว มะพร้าวนาฬิเก อันนี้
น้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นยังไงครับผม
น้ำมะพร้าวนี่มันจะเย็น ทีนี้ตัวยานี่จะมีรสขม ขมเย็นนี่มันจะเข้า
ขมแห้งบ่ขมอำลำบ่ เป็นจั่งใด
อืมมันมีรสขมเฟื่อนหน่อยนึง
อืม
นิดๆมันมีหลายตัวห้ารากนี่มันมีรากอะไรบ้างครับผม
อาลากก็จะมี รากยะนาง คิงขี้
ฮะ
เท้ายายม่อม
กินขี้
คิงขี้
โอ้กินขี้เลย
คิง
โอ้ย
เว้ยผมไม่ได้กินขี้
ขี้เท้ายายม่อม มะเดื่อชุมพร
เออ
แล้วก็คนทา
อ่ะที่บอกมานะผมโมโหจักอย่างดอก
ห้าราก อ่า
เขาเลยเอิ้นเขาท่อง
เราเลยเอิ้นซื้อว่ายาห้ารากหรือ
ห้ารากเอาเอาอะไรมันเอาเอารากมัน
รากมัน
อืม
ทีนี้หรือเรียกว่าเบญจโลกวิเชียร
เบญจโลกวิเชียร
ทำไมถึงเรียกว่าเบญจโลกวิเชียรเพราะว่าเข้าไปแก้ได้ทั้งห้าห้ากอง
ห้ากอง
ห้ากองของธาตุ หนึ่งธาตุดิน
โอ้ ดิน
สองลม
ลม
สามน้ำเอ้ย
น้ำ
ดินน้ำ
ไฟลม
ลมไฟแล้วก็อากาศธาตุ
อืม
ห้าธาตุนี้ก็คือ เป็นยาประจำ
ประจำพื้นบ้านเอ้ย
ประจำ คือมันรักษาได้ทั้งห้าธาตุ
โอ้คนเฮาคนเฮานี่มันมีห้าธาตุ
บอกซื่อๆเออ
ห้าธาตุนี่มันมีไฟดินน้ำ ลม
อ่า
ไฟดินน้ำลมลมดินน้ำไฟ
ทีนี้ มีอีกชื่อหนึ่ง
ซึ่งยังครับผม
แก้วห้าดวง
แก้วหาดวง
ขนาดแก้วดวงเดียวนี่ยังดีครับแล้ว
อันนี้มาโฮมกัน
มารวมกันตั้งห้าดวง
เขาเอิ้นว่าเป็นสมุน มาซอยกัน
เป็นช่วยกัน
ท้าวชุมพร
เท้า ถือไม้เท้าชิงนางคนทาที่ชุมพร
อ๋อ
อืม
มีคนทาขี้ด้วย
อ่า
ที่ชุมพร
นี่แหละ
โอ้ห้ารากนี่เนาะก็เป็นยาผมก็คิดว่าเป็นยาดีอยู่นะครับเพราะว่าการที่เรา
อะไร
กินลงแล้วเย็นท้องอยู่บ่คะเย็นท้องบ่
พึ่งพาอาศัย รู้สึกว่าฮ้อนเอ่อออกเย็นเย็นท้องนะวันนี้นะ ดูท้องป่องเลยครับผม
ยิ้ม
อิ่มแหง <laughs> กินข้าวถอด
ถอดเสียใส่หมอเลย
นี่แหละ
เสียใส่หมอเลยครับวันนี้ครับผม
คือปกติถ้า
เนี่ยครับผมจะขาวและดำนะฮะ ดูนะครับเพราะว่าตาก
<chuckles> โฆษณา
เพราะว่าตากแดด <laughs> มันร้อนครับ
เอาต่อหมอ
อ่าต่อคุณหมอครับผม
อ่า เลยบอกบ่ออกเลย
เอาที่
<laughs> จักสิบอกว่าจังได๋
คนป่วยหงำบอกคนป่วยอารมณ์ดี
ตั้งหลักมาบ่ตั้งหลักมาหลักล่มหมดเลย
เอาเอาไปเลยอยากว่าอะไรก็เสนอไปเลยครับผม
อืม นั่นแหละ บัดที่นี่ก็ กิน
กินใช่ไหมครับ
ทุกวันวันละหนึ่งลูก
หนึ่งลูกตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้
แต่
หรือยังไง
หรือปกตินี่ให้กินแต่เช้าไปหาเที่ยง เพราะช่วงนี้จะเป็นเวลาของเสมหะกับปิตตะ
อืม
ถ้ากินรอบบ่ายเดี๋ยวมันจะเกิดลม
อืม
เกิดลมมันจะเวียนหัว
ให้ให้กินตอนตอนเช้า
เออตอนเช้า
เออตอนเช้า
แต่ถ้าเป็น มาก ปัจจุบันทันด่วนก็กินตอนไหนก็ได้
อื
เออ
มบ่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 ว่าบ่กำหนดระยะเวลาสิกิน
อ่าแต่ให้กินแค่วันละลูก
วันละลูกกับยาห้าราก
ห้ารากสองช้อน
สองช้อนชา
กินแล้วก็
ถ้าสามช้อนก็บ่ดี
อ่า
มันหลายเกิน
มันอาจจะมากเกินให้ชิมดูก่อนว่า
มันเปลือง บอก
สองช้อนพอดีไหม
ครับผม
ถ้าสามช้อนแล้วเกิดเวียนหัวแสดงว่าธาตุเราอ่อน
อืมก็ให้ลดยาบอก
ให้ลดปริมาณยาลงมาเหลือสองช้อน
อืม
ตอนนี้ก็เราก็ ชิมดูก่อนสองช้อน
วันละ ถ้าสมมุติว่า เรามียาอื่นเราจะคุณหมอมาจากยาอะไรโรงพยาบาลให้ยามาเราก็ต้องกินด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องกินก็ได้สูตรนี้คือ เห็นผลเห็นผลดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยาอื่น ยาของโรคอื่น
โรคอื่นโรคอื่นเป็น
อ๋อ
เออ
ถ้ามีโรคหัวใจด้วยความดันด้วยอะไรด้วยก็ก็อย่าอย่าป๋ายา
อืมอย่าป๋ายาให้กินตามหมอบอก
เออให้กิน กินนำกินนำกัน
อ่ากินด้วยกันได้เออ
เออเอออย่างนั้นแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้คือผมกับมียาที่หมอให้คือยาไซนัสครับ
อ่า
ผมก็ต้องไปกิน
มีด้วยนี่ อย่าใส่นัดดิ
ใช่ครับผม ผมเป็นไซนัสมาหลายปี
สูบ
สูบเลยวะเอาเอาลองเบิ่งสนะเอาตอนนี้ละ <laughs> ผมเป็นไซนัสครับไซนัสด้านขวา เพราะว่าเมื่อก่อนผมเฮ็ด เฮ็ดอ่าบ่ได้ปิดหูดัง ไม่ได้ปิดจมูกนะครับ อ่าเป็นช่างไม้อ่าฝุ่นไม้ขี้ฝุ่นไม้มันเข้าไปนะครับบอกว่าตัวเองยังหนุ่มไม่เป็นอะไรหรอกสุดท้ายแล้ว เป็นไซนัสครับผมอักเสบอยู่ด้านเดียวด้านขวา ก็เดี๋ยวลองสูบดูนะครับไม่ได้สูบมาโดน
เออ ยาไทยนี่มีครบหมด
ครับผม เดี๋ยวนะครับ
สูบ
โอ้ทาคือขนาด
อืมยังยัง
บ่ออกหูดัง
<laughs> มันบ่ทันได้เตรียม มันได้ติดดี อืมบัดที่นี่ล่ะ
อืม
เออ คือหลายเนาะ <laughs> เอา
ผู้รับเหมา
นี่แหละ
ตั้งสูตรไม่ไม่สูตรจังใดครับผม
ยาไทยก็ สูตรมันนี่ก็สิมี
บ่บ่เอาเอานี่ไหมเอ่อไซนัสนี่เฮาสิสูบทางจมูกได้บ่ออกทางปาก
ได้
ให้มันออกจมูกนั่นล่ะ
ให้มันออกดังดีกว่า
อ่าบ่
มันลงปอด แล้วมันก็ออกมาหูดัง
แล้วเฮาบ่ให้มันถึงปอดให้มันถึงแค่นี้มันออกมาแล้ว
อืมให้มันลงปอดนำ
อ้าวบ่
เพราะว่ายาตัวยาเนี่ยมันจะเข้าไปถอนราก
อ๋อให้ถึงปอด
อ่าถึงปอดบางทีมันจะอาจ
เฮาเฮาก็สูดทั้งจมูกลงไปเอาเอาออกมาทั้งปากบ่ได้บ่
ก็ได้คือกัน แต่ว่า
เฮาสมมุติว่าเฮาเอาเอาทั้งหูดังจังซี่
เออหาลางคนเขาก็บ่นิยม
บ่
เพราะว่ามัน
เอาเฮาสูดหลายปานใดมื้อละจักซองอ่ะจักจักกอง
ก็สูบ มื้อละเครื่องกอกก็พอบ่สูบหลายดอก
เอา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 
เช้าแลง
เอา
เช้าเย็นเช้าเย็นไปเรื่อย
เช้าเช้าแรง อันนี้พิเศษนะครับเพราะว่าคุณหมอแตงผมก็มาหาประจำนะครับไม่ว่า เนี่ยวันนี้ผมเป็นขยุ่มหมา ใช่ไหม <laughs> เขาเรียกอะไรกัน
ล่องแก้ว
ๆเออจะเป็นร่องแก้ว
ล่องแก้ว
เออ
ร่องแก้ว
ล่องแก้วนะเมื่อวานนี้มันคันนะครับมันคันนิดหน่อยแล้วก็จับหัวมันมันเดียดเดียดเดียดมันเหมือนอะไรบาด กับมือตรงนี้เนี่ยมันเอ๊ะเมื่อวานนี้ทำไมมันบาดบาดเนาะ มันมีแค่นี้ ผมก็เอ๊ะเดี๋ยวก็เลยพอดีหมอแตงไทยนะครับไปที่สวนไวพลังนะครับไปเอาบักพร้าวนี่แหละครับผม ก็เลย มีไม่รู้ว่าหมดหรือยังก็ไม่รู้มันมีกี่ต้นก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดู
เหลือเยอะอยู่
ครับผม อ่าก็คงจะได้กินอยู่สวนนะครับ <laughs> ก็จะจะไปปีนนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวจะขอยาไปนะครับ <laughs> ขอยาไปกินอ่าเช้าก็จะไปปีนนะครับ
อืม อืม
จะไปเป็นลิงครับผม
อืม
<laughs> ลิง
นี่กระปุก
โอ้ได้ได้ยาดีไปอีกแล้วครับผม แล้วมียาทาไหมครับ <coughs> ทั้งกินทั้งทามาครับผม ยาทานี่มีไหม
ยาทามียาทา
เอามาดูครับผม
จะต้องอยู่ร้านนั่น
อ่าเราจะได้เสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ดูรายการอยู่ในขณะนี้ครับผม นี่ไม่ได้เป็นการโฆษณานะครับผม ผมป่วยจริงๆครับ <laughs> ผมมาหาหมอแตงไทยครับผม อย่าป่วยนะคุณหมอนะห้ามป่วย
ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย
<laughs> ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายอย่าเพิ่งป่วยเลย ห้ารากสรรพคุณขนาดนี้ มันก็คงจะหายครับผม ก็ รู้สึกว่ามันเย็นเนาะกินเข้าไปแล้วก็เย็นๆเนาะ เมื่อวานนี้ปวดหัวข้างเดียว ปวดขึ้นมาเอ๊ะเราไม่ได้กินกาแฟหรือเปล่าไม่ไม่ใช่เหรอพอไปกินกาแฟมาเอ๊ะมันก็
อืม
มันก็ยัง ปวดอยู่
บ่เซา ปวดคือเก่า
ก็เลยว่าโอ้มันบ่แม่นตัวนี้ แล้วก็มาอาบน้ำเมื่อวานเนี่ย มันมันเดียดเดียดโอ้ส่องแว่นดูนะส่องกระจก โอ้มันทำไมมันขึ้นสี่ห้าจุดแค่นี้เอง ก็เลยเออเดี๋ยว จะมาหาหมอแตงไทยอยู่พอดีหมอแตงไทยไปหา <laughs> ก็เลยได้ถามก็เลยมากินยาครับ มากินยาอยู่ที่ เฮือนหมอแตงไทยนะครับอยู่ที่ชุมชนราชธานีอโศกของเรานะครับตอนนี้เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้คนนอกห้ามเข้าครับผม เมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเห็นไปหา
มีคนไข้เลือดออก
หาคนไข้
เลือดออกดัง เลือดออกดังหลายว่าซั่น
อ้าวบ่
มาเอายาไปกินกับแก้ไอเซาแล้ว
หายแล้วบ่
หายแล้ว
มาเห็นเห็นแม่แม่ชี
แม่ซี่ค่ะ
แม่ชีสองสองสองท่านมามาหา
อืม รักษาระยะห่างสองเมตร
คุณ อ่าสองเมตรระยะห่างนะครับเพราะช่วงนี้โควิดครับผมครับซอยกันครับอยู่บ้านเฝ้าเมียเอาบ่
หยุดเสียหยุดเชื้อ
อ่าหยุดเชื้อ หยุดเชื้อเฝ้าเมียเด้อคุณหมอเด้อ
หมดโควิดจังมายามพ่อหมอเนาะ
อ่าเบิดโควิดจังค่อยมายามพ่อหมอเด้อครับ เด้อเนี่ยผมก็บ่ได้ไปไสนะครับ อยู่นี่ล่ะ ก็เลยต้องมาหาหมอเข้ามาได้ครับ